ค่ะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงนะคะสำหรับสาวปิ๊ง จิดาภา วัชรศินาภรณ์ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 2565 หมายเลข 10 ซึ่งสาวปิ๊งนั้นเป็นสาวสวยมากความสามารถ และมีดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากรั้วจุฬาแถมสาวปิ๊งนั้นยังพูดได้ถึง 5 ภาษานะคะ ได้แก่ไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส
และสาวปิ๊งนั้นก็ได้เป็นนักแสดงของช่องมากสีนะคะ
ซึ่งสาวปิ๊งนั้นก็ได้ผ่านเข้ารอบ 50 คนของการประกวดนางสาวไทยปี 2565 นะคะ และนั่นก็ทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมาก
และวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการประพฤติตัวไม่เหมาะสมจากเรื่องราวในอดีตของสาวปิ๊งนะคะ โดยการตอบคำถามในรอบ 50 คน ก็ได้มีคณะกรรมการท่านหนึ่ง ได้ถามกับสาวปิ๊งว่า อยากจะบอกอะไรกับสังคมกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น และสาวปิ๊งนั้นก็ได้กล่าวคำขอโทษสังคมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ซึ่งสาวปิ๊งนั้นก็ได้กล่าวอีกว่า พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองและทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป